เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวรุจิราเสมามิ่ง ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคาร อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เด็กยุคดิจิทัลกับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง หากดิฉันถามว่าสิ่งแรกที่จะทำหลังจากตื่นนอนตอนเช้าของทุกๆคนคืออะไร คำตอบที่ได้อาจไม่ใช่การดื่มน้ำ ล้างหน้า หรือว่าแปรงฟัน แต่คือการคว้าโทรศัพท์มือถือ เพื่อเปิดดูเวลา ปิดนาฬิกาปลุก เช็คการแจ้งเตือนโซเชียลมีเดีย อุปกรณ์เล็กๆชิ้นนี้เข้ามามีอิทธิพลและเปลี่ยนแปลงตัวตนของเด็กยุคนี้ไปอย่างไร พวกเราคือเด็กยุคดิจิทัลที่เติบโตมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีที่มีทั้งความรวดเร็วและความสะดวกสบาย ทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเราไปเสียแล้ว พวกเราสามารถสืบหาข้อมูลที่ต้องการทราบได้ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสลงบนหน้าจอ เราสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้คนที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งได้ เพียงแค่กดแป้นพิมพ์และกด Enter แต่คำถามที่สำคัญคือ เราจะเป็นเพียงแค่ผู้ใช้งานเทคโนโลยี หรือเราจะเป็นผู้ที่ใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะคำว่าเด็กยุคดิจิทัลสำหรับเรานั้นไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ผู้ที่เสพเทคโนโลยี แต่หมายถึงพลเมืองโลกที่ไร้ซึ่งเขตพรมแดน เรามีห้องสมุดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่เพียงแค่ในกระเป๋ากางเกงของพวกเราเท่านั้น เราศึกษาเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ก่อนที่พวกเราจะเกิดขึ้นเสียด้วยซ้ำค่ะ นี่คือโอกาสสำคัญที่เราจะใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ในโลกปัจจุบันเราเห็นถึงประจักษ์พยานมาแล้วทั่วทุกมุมโลก เด็กตัวเล็กๆที่ออกมาพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมจนเสียงของเขากลายเป็นกระแสสั่นสะเทือนเวทีผู้นำโลก หรือในกรณีศึกษาในข่าวล่าสุด ในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลา เราเห็นกลุ่ม content creator ระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้รวดเร็วยิ่งกว่าหน่วยงานรัฐบาลเสียด้วยซ้ำ เราเห็นถึงการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ การสมรสเท่าเทียม การต ต่อต้านการบูลลี่ หรือแม้แต่กรณีที่ตึกสตง.ถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว เรายังใช้โซเชียลมีเดียในการเปิดเผยความจริงสู่สังคม ทั้งหมดทั้งมวลที่ดิฉันได้กล่าวมานี้ล้วนเกิดขึ้นด้วยปลายนิ้วของเยาวชน ที่เชื่อว่าพลังการขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือพลังการขับเคลื่อนแห่งเยาวชน ในอดีตความอยุติธรรมอาจถูกซุกซ่อนไว้ใต้พรม แต่ในโลกของดิจิทัลนั้น ความจริงถูกเปิดเผยและส่งต่อออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หนึ่งแฮชแท็กที่เราช่วยกันปั่นกระแส อาจหมายถึงการช่วยเหลือชีวิตใครคนใดคนหนึ่ง หรืออาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม ดังนั้นพลังของเราจึงไม่ใช่เพียงแค่การกดไลค์ แต่คือการเปลี่ยนกระแสความสนใจให้กลายเป็นกระแสแห่งการลงมือทำ อย่างไรก็ตาม เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ พลังอันยิ่งใหญ่มหาศาลนี้ มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ในโลกที่มีข้อมูลข่าวสารท่วมท้นจนล้นทะลัก เราต้องเผชิญหน้ากับข่าวลวงหรือ fake news เราต้องเผชิญหน้ากับคำวิพากษ์วิจารณ์อันรุนแรงและบั่นทอนจิตใจ ดังนั้นภูมิคุ้มกันดิจิทัลจึงเป็นสิ่งจำเป็น ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ การเป็นเด็กยุคดิจิทัล แท้จริงแล้วนั้นไม่ใช่เพียงแค่ต้องเก่งเทคโนโลยี แต่เราต้องเก่งคนและเก่งคิดด้วยค่ะ เราต้องใช้เทคโนโลยีด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ใช้ปัญญาประดิษฐ์ควบคู่ไปกับปัญญาแห่งความเมตตา เราจะไม่ใช้คีย์บอร์ดเป็นอาวุธลงมือทำร้ายใคร เพราะโลกในปัจจุบันนี้ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความทันสมัยของเทคโนโลยี แต่ถูกขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ของผู้ที่ใช้เทคโนโลยีนั้น วันนี้เราอาจจะเป็นเพียงแค่เด็กในสายตาของผู้ใหญ่ แต่ในโลกของดิจิทัล พวกเราคือผู้สร้างสรรค์ พวกเราคือนักขับเคลื่อน พวกเราคือสถาปนิกผู้ที่กำลังสร้างและออกแบบโลกในอนาคต จงอย่าปล่อยให้เทคโนโลยีใช้เรา แต่เราจงใช้เทคโนโลยี เพราะหัวใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเราจะช่วยพัฒนาและสร้างโลกในอนาคต ขอบพระคุณค่ะ